มาทำต้มจืดหน่อไม้ซี่โครงหมูแบบร่อยๆยกสดกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้จะมาบอกวิธีการต้มหน่อไม้สดยังไงไม่ให้ขมเอาไปทำเมนูไหนก็ร่อยติดใจค่ะว่าแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะวันนี้แอนใช้เป็นหน่อไผ่ตรงว่านนะคะปกติหน่อไผ่แบบนี้เขาก็จะไม่ค่อยขมเท่าไหร่จะมีติดขมนิดๆแอนก็จะใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าเทให้ท่วมหน่อไม้เลยนะคะแอนก็จะใส่เวลาต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนหน่อไม้เขาสุกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะอันนี้ก็ได้หน่อไม้แบบหวานๆไม่ขมแล้วค่ะเพื่อนๆได้หน่อไม้แล้วก็ไปตั้งหม้อกันเลยใส่น้ำเปล่าตามด้วยสามเกลอแล้วก็ตามด้วยซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนแล้วก็ปิดฝารอน้ำซุปเดือดพอน้ำซุปเดือดก็ตามด้วยซี่โครงหมูลงไปได้เลยค่ะวันนี้ก็จัดแบบหม้อเติบเติบเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆแอนก็จะตุนซี่โครงหมูด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกว่าซี่โครงหมูจะเปื่อยนุ่มเลยนะคะช่วงระหว่างตุ้นคอยเพื่อนๆมาคอยช้อนฟองเขาออกด้วยน้ำซุปของเราก็จะได้ใส่ไส้แล้วก็ไม่คาวค่ะแอนก็ใช้เวลาตุ้นซี่โครงประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะตุ้นจนซี่โครงหมูเปื่อยนุ่มดีแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ของเราลงไปได้เลยหน่อไม้นี่ก็มีพี่ที่รู้จักเอามาฝากแอนกับเพื่อนๆพอได้หน่อไม้สดมาก็นึกออกแค่เมนูเดียวเลยค่ะใส่หน่อไม้แล้วก็ตามด้วยแครอทจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสลงไปหน่อไม้ก็ยังมีเลือแบ่งครึ่งไว้นะคะเพื่อนๆเอาไว้ทำเมนูอื่นบ้างเพื่อนๆมีเมนูหน่อไม้ร่อยๆแนะนำแอนมาได้เลยนะคะแอนก็จะรอน้ำซุปเดือดอีกครั้งนะคะช่วงระหว่างรอก็มาหั่นต้นหอมผักชีขึ้นช่ายกันหั่นต้นหอมผักชีขึ้นช่ายเสร็จแล้วแอนก็หั่นต้นหอมญี่ปุ่นใส่ลงไปด้วยค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะต้มหน่อไม้ของเราก็เดือดดีแล้วค่ะเพื่อนๆเดือดดีแล้วก็ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลยเวลาต้มหน่อไม้แบบนี้แอนก็จะใส่ผักโรยไปแบบเยอะๆเลยค่ะน้ำซุปของเราจะได้หอมหวานร้อยค่ะก่อนปิดแก๊สก็จะย่อพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเมนูต้มจืดหน่อไม้ซี่โครงหมูวันนี้บอกเลยว่าน้ำซุปกลมกลมหอมหวานร่อยมากๆสูตรนี้บอกเลยว่าหน่อไม้หวานไม่ขมซี่โครงหมูเปื่อยๆนุ่มๆน้ำซุปกลมกลมแบบร่อยยกสดค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ